เรื่องจริงที่ควรรู้ก่อนปลูกต้นหูกระจง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องจริงที่ควรรู้ก่อนปลูกต้นหูกระจงกันค่ะ หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน เป็นวลีฮิตที่โน้ตอุดมหยิบมาแซวในเดี่ยว 11 ไม่ใช่แค่เรื่องขำๆอีกต่อไปนะคะ หากได้รู้จักต้นหูกระจงจริงๆ แล้วจะรู้ว่าทำไมหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านหลังโน้ตอุดมหยิบเรื่องต้นหูกระจงมาแซวขำๆเลยปรากฏว่าหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเต็มหน้าทั้ง Facebook Twitter และใน Instagram เลยอาจทำให้หลายคนสงสัยและอยากรู้จักต้นหูกระจงกันมากขึ้นว่าต้นหูกระจงมีลักษณะเป็นอย่างไรใช่ต้นที่เคยเห็นบ่อยๆหรือเปล่าแล้วทำไมหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเรามาชมกันดูค่ะ ข้อมูลจำเพาะของต้นหูกระจง ต้นหูกระจงหรือแผ่บารมี เป็นไม้ที่มีการเจริญเติบโตเร็วและมีอายุยืน สำหรับในประเทศไทย พบต้นหูกระจงอยู่ทั้งหมด3สายพันธุ์ คือ หูกระจงธรรมดา หูกระจงหนาม และหูกระจงแคระ ทั้งนี้หูกระจงธรรมดาเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในการซื้อไปปลูกเป็นไม้ประดับมากที่สุด ทั้งๆที่หูกระจงหนามมีทรงพุ่มที่สวยกว่า และใบของต้นหูกระจงหนามจะเป็นเงา และแน่นกว่า เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้กระถาง เหตุผลที่สำคัญที่คนสนใจ ปลูกต้นหูกระจงหนามไม่มาก เนื่องจากความเชื่อเรื่องหนามที่ไม่เป็นมงคลต่อผู้ปลูก สำหรับหูกระจงแคระเป็นหูกระจงที่หายากกว่าหูกระจงสายพันธุ์อื่น ลักษณะของต้นหูกระจง ต้นหูกระจงเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งที่มีการเจริญเติบโตเร็วและมีอายุยืน ทั้งยังเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มสวยงาม แต่กิ่งเป็นชั้นๆ โดยในแต่ละชั้นจะห่างกันประมาณ 50-100 เซนติเมตร และใบของต้นหูกระจงหนามจะเป็นเงาและแน่นกว่า เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้กระถาง นอกจากนี้แม้ต้นหูกระจงจะเป็นไม้ผลัดใบ แต่จะผลัดใบน้อยกว่าหูกวาง สำหรับดอกของต้นหูกระจงจะมีสีขาว คล้ายดอกกระถินนรงค์ ส่วนเมล็ดหูกระจงจะคล้ายกับเมล็ดพุทรา ประโยชน์ของต้นหูกระจง ต้นหูกระจงเป็นไม้ที่มีลักษณะเป็นทรงพุ่ม จึงนิยมนำมาปลูกเพื่อตกแต่งสวน หรือใช้ประดับริมถนน ตลอดจนเกาะกลางถนน เนื่องจากเป็นไม้ที่ให้ร่มเงา ทำให้บริเวณบ้านมีความร่มรื่น ช่วยบังแดดได้ดี นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเรื่องการเสริมบารมี ให้คนในบ้านมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งขึ้นอีกด้วย ทำไมหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน แม้กิ่งก้านของต้นหูกระจงจะให้ร่มเงาเมื่อต้นไม้เติบใหญ่ แต่หากคิดจะปลูกควรวางแผนที่ดี เนื่องจากรากของต้นหูกระจงเป็นรากลอยและแผ่ออกด้านข้าง ที่สำคัญยังมีความแข็งแรงมาก ฉะนั้นหากดูแลไม่ถูกวิธี รากของต้นหูกระจงก็จะทำให้พื้นแตกหรือโครงสร้างบ้านเสียหายได้ นอกจากนี้อาจจะมีกิ่งก้านขยายเข้ามาในบ้าน พร้อมตัวบุ้ง แมลงน้อยพิษร้าย ปัญหาใหญ่ของบ้านที่ปลูกต้นหูกระจง ที่สำคัญต้นหูกระจงเป็นไม้ผลัดใบ ดังนั้นอาจต้องทำใจเรื่องใบร่วงเยอะในช่วงผลัดใบ ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณ2 ครั้งต่อปี การดูแลต้นหูกระจง แต่อย่างไรก็ตาม หากคิดจะปลูกต้นหูกระจง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้เสียทีเดียว เพราะสามารถป้องกันได้โดยใช้วิธีซักราก วางแนวอิฐฉาบปูน ล้อมโคนต้น หรือปลูกให้ห่างในระยะที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้รากทำลายโครงสร้างบ้าน อีกทั้งหากหมั่นตัดแต่งกิ่งไม้บ่อยๆ ก็จะทำให้แสงแดดส่องทะลุกิ่งก้านมายังตัวบ้านได้โดยไม่ร้อนเกินไป นอกจากนี้ยังไม่สร้างความรำคาญให้แก่เพื่อนบ้านด้วย ส่วนที่เหลือก็แค่หมั่นรดน้ำให้ชุ่มอย่างสม่ำเสมอ ก็ช่วยเลี้ยงดูให้เขามีอายุยืนยาวแล้วค่ะ เพราะต้นหูกระจงเป็นไม้ที่ชอบน้ำมากนั่นเอง การขยายพันธุ์ต้นหูกระจง ส่วนใหญ่การขยายพันธุ์หูกระจงนิยมทำโดยการเพาะเมล็ด โดยการนำเอาเมล็ดหูกระจงไปแช่น้ำ จากนั้นแกะเปลือกออก โดยการเตรียมดินใส่ไว้ในหลุม เมื่อแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว ให้นำเมล็ดหูกระจงฝังลงไปในดินที่เตรียมไว้ รดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกติ แต่การจะเพาะเมล็ดได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเมล็ดนั้นๆ ส่วนใหญ่แล้วการเพาะต้นหูกระจงค่อนข้างทำได้ยาก จึงทำให้มีราคาสูง อย่างไรก็ตามนะคะ ในปัจจุบันคนยังรู้จักต้นหูกระจงไม่มากนัก เนื่องจากว่าต้นหูกระจงจะเป็นไม้ประดับที่หายากและราคาสูง ทำให้คนไม่นิยมมาปลูกมากนัก อีกทั้งการเจริญเติบโตที่รวดเร็วของต้นหูกระจง อาจทำให้รากชอนชัยไปจนส่งผลกระทบต่อตัวบ้านได้เช่นกัน แต่สำหรับใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลสักต้น เพื่อประดับในสวนสวยของบ้าน ต้นหูกระจงก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามไปนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องจริงที่ควรรู้ก่อนปลูกต้นหูกระจง คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ